วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายในการลงทะเบียนเพื่อที่จะโหวตประธานาธิบดีสหรัฐในหลายๆรัฐในอเมริกานะคะสำหรับใครที่มีสิทธิ์มีเสียงและตั้งใจที่จะออกไปเลือกตั้งในครั้งนี้ลีก็หวังว่าคุณไม่ได้พลาดการลงทะเบียนในวันนี้นะคะ อัปเดตอาการโควิด สิบเก้า ล่าสุดของทรัมป์ที่เจ้าตัวออกมาบอกว่ารู้สึกดีอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนในรอบ ยี่สิบ ปี และล่าสุดก็ได้ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วในเมื่อเวลา หกโมงครึ่งเวลา Eastern Time นะคะ โพลล่าสุดชี้โจไบเดนนำทรัมป์ สิบสี่ จุดหลังจากจบการดีเบตครั้งแรก ถ้าเทียบกับวันนี้ในเมื่อ สี่ ปีที่แล้วก็มีการพาดหัวข่าวเหมือนกันบอกว่าฮิลลารีคลินตันนั้นก็นำทรัมป์อยู่ สิบสี่ จุดเช่นกัน อัปเดตเงินช่วยเหลือล่าสุดที่แนนซี่เพโลซีและสตีเวนมนูเชนได้มีการเจรจามาตลอดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มาวันนี้มีอะไรคืบหน้าหรือไม่เรามาฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านทุกเชื้อชาติ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายงานข่าวอเมริกา และอัปเดต stimulus check สอง ประจำวันที่ ห้า ตุลาคมนะคะ ใครเข้ามากันแล้วก็เช่นเคย อย่าลืมช่วยกดปุ่มไลค์ด้านล่างให้เปลี่ยนเป็นสีฟ้าให้กำลังใจกันด้วยนะคะ เริ่มที่อัปเดตอาการโควิด สิบเก้า ล่าสุดของประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ โดนัลด์ทรัมป์ หลังจากที่ของเช้าตรู่ของวันศุกร์ที่ผ่านมา ทรัมป์ได้ออกมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบว่าตนเองและภรรยาสตรีหมายเลขหนึ่ง เมลาเนียทรัมป์ ติดโควิด สิบเก้า ในวันเดียวกันนั้นก็ได้มีการนำตัวทรัมป์ไปที่โรงพยาบาลวอเตอร์รีดโดยขึ้นเฮลิคอปเตอร์มารีนวันไปนะคะ หลังจากนั้นทรัมป์ก็ได้รับ แอนติบอดีค็อกเทลนะคะ แล้วก็ได้รับยาต้านไวรัสเรมดิซิเวียร์ แล้วก็ล่าสุดมีการรับยาสเตียรอยด์เด็กซาเมทาโซน ผู้เชี่ยวชาญหลายท่านก็ออกมาให้ความเห็นว่าทีมแพทย์ที่รักษาทรัมป์นั้น มีแผนการรักษาที่รวดเร็วแล้วก็ทำมากเกินกว่าเหตุหรือเปล่า เพราะว่ายาบางตัวอย่างเช่นแอนติบอดีค็อกเทลที่ทรัมป์ได้รับนั้นเป็นแอนติบอดีที่ดีก็จริง แต่ว่ายังไม่ได้รับการรับรองจาก เอฟ ดี เอ นะคะ หรือว่าองค์การอาหารและยาของสหรัฐ ส่วน เรมดิซิเวียร์ ก็เป็นยาต้านไวรัสที่เอาไว้ใช้รักษาผู้ป่วยโควิดที่มีอาการขั้นรุนแรงเท่านั้น แต่ทรัมป์ที่มีอาการอยู่ในขั้นเริ่มต้น ก็ได้รับการรักษาจากยาตัวนี้ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ทรัมป์ยังได้รับเด็กซาเมทาโซน ซึ่งเป็นสเตียรอยด์เพื่อช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันต้านทานโรคโควิด สิบเก้า ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ถึงแม้ว่าจะเป็นข้อกังขานะคะในสังคม แต่ว่าก็เป็นการรักษาที่อาจจะได้ผล เพราะว่าล่าสุดทรัมป์ก็ได้ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ ในเมื่อเวลา หกโมงครึ่ง เวลา Eastern Time นอกจากนั้น ทรัมป์ก็ได้กล่าวว่าตนเองได้เรียนรู้อะไรเยอะเลยจากโรคโควิด สิบเก้า โดยบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก และจะกลับนำไปเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ หลังจากออกมาแล้วก็คาดว่าทรัมป์น่าจะรับประทานยาเรมดิซิเวียให้ครบ ห้า วันนะคะ แล้วค่อยตรวจเช็คดูอีกทีว่าในร่างกายยังมีเชื้อโคโรนาไวรัสที่ active หลงเหลืออยู่หรือไม่ ทางด้านตัวประธานาธิบดีทรัมป์หลังจากที่มีข่าวว่าติดโควิด ก็ห่างหายจากการไปทวีตสักพักใหญ่เลยนะคะ แต่ก็จะมีวิดีโออัปเดตมาให้ดูไม่เว้นแต่ละวัน และล่าสุดเมื่อเช้านี้นะคะ ทรัมป์ก็ได้ทวีตออกมาหลายสิบทวีตเลย โดยสรุปใจความสำคัญได้ว่า ปีหน้าจะเป็นปีที่ดีที่สุด ใครอยากเห็นตลาดหุ้นที่มีมูลค่าสูงทุบสถิติใหม่ กองทัพสหรัฐที่แข็งแกร่งที่สุด การงดเว้นภาษีที่มากที่สุด Healthcare ที่ดีกว่าและก็ถูกกว่า Obamacare โดยไม่มีเงื่อนไข pre-existing condition รัฐบาลทรัมป์สนับสนุน Law and Order สนับสนุน Second Amendment ใครอยากเห็นอเมริกาเป็นอย่างที่กล่าวมาข้างต้น ให้ออกมาโหวตทรัมป์ แล้วก็ยังทวีตต่อนะคะบอกว่า แต่ถ้าใครอยากเห็นภาษีขึ้นสูงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน วงเล็บว่าสูงจนจะทำลายเศรษฐกิจสหรัฐ ให้ออกมาโหวตเดโมแครตนะคะ การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ เพราะว่าเหลือเวลาอีกเพียงไม่ถึง สามสิบ วันเท่านั้นสำหรับคนที่รู้อยู่แล้วว่าคุณจะเลือกใครในปีนี้ วันนี้ลีก็ขอรบกวนให้คุณช่วยพิมพ์ชื่อคนที่คุณจะเลือก พร้อมบอกเหตุผลนะคะ สนับสนุน ยกตัวอย่างอย่างเช่น เลือกทรัมป์เพราะเชื่อว่าจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐดีขึ้น หรือว่าเลือกไบเดนเพราะอยากจะเห็น The Green New Deal เพราะว่าคนที่ติดตามการเมืองสหรัฐที่นี่ แล้วก็เข้าใจระบบการเมืองที่นี่จริงๆนั้น ก็มีนะคะ แต่อาจจะมีไม่ค่อยมากเท่าไหร่ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ติดตามข่าวการเมืองที่นี่มาตลอด และมีความคิดเห็นว่าจะเลือกใครให้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐ บอกเหตุผลนะคะ เพื่อที่จะได้ คนอื่นจะได้เข้าใจและนำไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกตั้งที่จะถึงนี้ ความคิดเห็นของคุณก็จะมีประโยชน์มากๆต่อสังคมนะคะ ยังไงก็ช่วยกันพิมพ์เข้ามาเยอะๆ และสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้ว และอยากจะติดตามข่าวสารบ้านเมืองอเมริกาแบบนี้จากช่อง LEE USA ก็อย่าลืมกด subscribe ด้านล่างด้วยนะคะ ไปต่อที่อัปเดต stimulus package นะคะ ที่ในขณะนี้สภาสหรัฐเสียงก็ยังแตกอยู่นะคะในเรื่องนี้ การเจรจาครั้งนี้มีคนสองคนเท่านั้นนะคะ ที่ทำหน้าที่ตกลงกันนั่นก็คือ Nancy Pelosi ผู้นำเดโมแครตประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ และสตีเวน มนูเชนตัวแทนจากทำเนียบขาวนะคะ ซึ่งตอนแรกจะมีอีกคนนั่นก็คือ Mark Meadows แต่ว่าทางเดโมแครตบอกว่ามี Mark Meadows แล้วการเจรจาไม่คืบหน้าสักที จึงตัด Mark Meadows ออกไปนะคะ เหลือแค่ Steven Mnuchin แล้วก็ Nancy Pelosi เท่านั้น ตอนนี้ข้อเสนอ stimulus package ของทั้งสองฝ่ายก็อยู่ที่ เดโมแครตเสนอ สองจุดสอง ล้านล้านเหรียญสหรัฐ Republican เสนอตอบกลับ หนึ่งจุดหกสอง ล้านล้านเหรียญสหรัฐ และทางประธานาธิบดีทรัมป์ก็ย้ำนักย้ำหนากับนักการเมืองริพับลิกันนะคะ บอกว่าให้เพิ่มงบประมาณในข้อเสนอ stimulus package โดยบอกว่าประเทศสหรัฐอเมริกาของเราต้องการเงิน stimulus ทุกคนต้องทำงานร่วมกันเพื่อที่การตกลงครั้งนี้จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ทางทรัมป์ก็ไม่ค่อยพอใจนะคะที่ลูกพรรคของตัวเอง Republican ไม่ยอมที่จะเสนองบประมาณที่สูงกว่านี้ ส่วนทางลูกพรรคของเดโมแครตก็ไม่พอใจหัวหน้าพรรคตัวเองแนนซี่เพโลซีเช่นกัน ที่ไม่ยอมรับข้อเสนอของ Republican สักที ล่าสุดลูกพรรคของเดโมแครตก็ได้เขียนจดหมายไปยังแนนซี่เพโลซีอีกแล้วนะคะ โดยในจดหมายฉบับนี้เขียนว่า บทบัญญัติในข้อเสนอของ Republican ถึงจะไม่ perfect แต่ตอนนี้ประเทศของเราอยู่ในขั้นวิกฤต อย่าให้ความ perfect มาหยุดข้อเสนอที่ถือว่าดี สภาสหรัฐควรจะทำงานต่อไปจนกว่าจะหาข้อสรุปของเรื่องนี้ได้ ถึงแม้ว่ามันจะยากเย็นแค่ไหนก็ตาม หรือหมายความว่าลูกพรรคส่วนใหญ่เขายอมรับได้นะคะกับข้อเสนอ หนึ่งจุดหกสอง ล้านล้านเหรียญของ Republican ซึ่งเขามองว่าเป็นข้อเสนอที่ดี ถึงแม้ว่าจะไม่ดีที่สุดแล้วก็ perfect ตามที่ Nancy Pelosi ต้องการ แต่ก็เพียงพอที่จะช่วยเหลือประชาชนที่กำลังลำบากในตอนนี้นะคะ เพราะว่าก็จะมีเช็ค หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ เงิน unemployment benefits แล้วก็เงิน พี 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 loan รอบสอง เงินช่วยเหลือผู้เช่าบ้าน เงินช่วยเหลือเจ้าของบ้านแล้วก็อื่นๆอีกมากมาย สถานการณ์ล่าสุดในตอนนี้ก็คือทางเดโมแครตกำลังรอให้ Republican ไปเขียนร่าง หนึ่งจุดหกสอง ล้านล้านเหรียญที่เสนอนี้ให้ออกมาเป็นรูปเป็นร่างก่อนที่จะนำมาถกเถียงกันในขั้นต่อไป ส่วนตัวลีก็คิดว่าความเป็นไปได้ที่ทุกฝ่ายนั้นจะตกลงกันได้นั้นก็ยังมีอยู่นะคะ เพราะว่าการเจรจาก็เดินทางมาถึงป่านนี้แล้ว เหลือเวลาอีกเพียงไม่ถึง สามสิบ วันก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้ง คือวันที่สามพฤศจิกายน ถ้าทุกฝ่ายตกลงกันได้ มีฝ่ายไหนยอมกันขึ้นมา ฝ่ายนั้นก็อาจจะได้หน้านะคะ แล้วก็จะถือว่าเป็นการหาเสียงให้พรรคของตนเองไปในตัว สมมุตินะคะว่าอีกไม่กี่วัน แนนซี่ เพโลซี ที่ที่ผ่านมาปฏิเสธทุกข้อเสนอของ Republican ออกมาบอกว่าตนเองยอมรับข้อเสนอล่าสุดของ Republican เพราะว่าเห็นแก่ประชาชนที่เดือดร้อน ถ้าผลออกมาแบบนี้ แนนซี่ เพโลซี ก็จะได้หน้านะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้ติดตามข่าว ก็จะรู้สึกว่า แนนซี่ เพโลซี เป็นนางฟ้านางสวรรค์ที่อนุมัติเงินตั้ง หนึ่งจุดหกสอง ล้านล้านเหรียญของ Republican หรือถ้าผลออกมาอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือ Republican ยอม เดโมแครต ที่ สองจุดสอง ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ถ้าผลออกมาแบบนี้ Republican ก็จะได้หน้านะคะ แต่ว่า แนนซี่ เพโลซี ก็จะได้หน้าด้วย เพราะว่าเป็นคนที่เสนอแล้วก็ยืนหยัดอยู่ที่ สองจุดสอง ล้านล้านเหรียญมาโดยตลอด เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็จะชอบเงินเยอะๆนะคะ และเห็นใครที่เสนอเงินเยอะๆก็จะมองว่าคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ดีกว่า ซึ่งเรื่องนี้ก็นานาจิตตังนะคะ พรรคหนึ่งต้องการใช้เงินเยอะๆ อีกพรรคหนึ่งต้องการใช้งบประมาณประเทศอย่างมีเหตุผล ใครจะเลือกพรรคไหนก็แล้วแต่ก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะคะ สุดท้ายลีก็อยากจะขอฝากให้ทุกคนที่มีสิทธิ์ไปโหวตลงคะแนนเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในครั้งนี้ ลงทะเบียนโหวตนะคะ อย่างเช่นในวันนี้วันที่ ห้า ตุลาคม เป็นวันสุดท้ายในการลงทะเบียนโหวตในหลาย ๆ รัฐนะคะ อย่างเช่นรัฐของลีก็เช่นกัน แล้ววันนี้ลีก็ต้องยอมรับนะคะว่าลีก็ late เกือบจะ late นะคะ เพราะว่าลีเพิ่งไปยื่นใบลงทะเบียนเมื่อเช้านี้ ส่วน สำหรับคนที่ยังไม่ได้ไปลงทะเบียนก็เช็คดูนะคะว่ารัฐของคุณหมดเขตรับสมัครการลงทะเบียนหรือยัง ถ้ายังหรือว่าใกล้เข้ามาแล้ว ก็ต้องรีบอย่างอย่างมากนะคะ ไปลงทะเบียนโหวตเพื่อที่จะได้โหวตได้ออกเสียงของคุณ และ electors ในรัฐของคุณจะได้เป็นตัวแทนของคุณไปลงคะแนน electoral vote ในการเลือกตั้งที่จะถึงนี้ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ แต่ว่าก่อนจากกันไปในวันนี้ลีก็อยากจะบอกว่าใน สองถึงสาม วันที่จะถึงนี้ช่อง LEE USA อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะคะ ฉลอง สาม เดือน หมื่น subscribers ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมทุกคนติดตามรับชมคลิปของช่อง LEE USA ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้าใจง่ายรู้ทันทีต้อง LEE USA แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย